สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาขอแนะนำวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับสำหรับเครื่องเล่น Smart Music Player รุ่น ดี เอ็ม เก้าสี่แปด นะครับ อันดับแรกจะขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการติดตั้งก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ จะเป็นตัวเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น Display Panel นะครับ เครื่องเล่นนะครับ ลำดับถัดมานะครับ จะเป็นตัวกรอบนะครับ ตัวกรอบตัวนี้นะฮะ จะอยู่ในชุดของการติดตั้งมากับตัวเครื่องทุกเครื่องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน็อตนะครับ น็อตตัวนี้เนี่ยสามารถหาเทียบได้ตามท้องตลาดทั่วไป ถ้าในกรณีที่ไม่มีหรือทำหายนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เป็นน็อตเกลียวธรรมดา ถัดมาจะเป็นตัววัดระดับน้ำตัวนี้ไม่ได้แถมมาให้นะครับ แต่ว่าตอนติดตั้งเนี่ยแนะนำว่าควรจะใช้ในการติดตั้งด้วยนะครับ เพื่อวัดระดับความเอียงของตัวเครื่องนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปลง Micro ยู เอส บี ให้เป็น ยู เอส บี Type A ใช้ในกรณีที่ต้องการฟังเพลงหรือดูไฟล์วิดีโอนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการติดตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่ฝาผนังเรานะครับ เราจะทำการฝังบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือผนังที่ทำการฝังบล็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการเดินสายเรียบร้อยแล้ว สายที่เราเดินนะครับ หลักๆจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งจะเป็นสายลำโพงนะครับ สายลำโพงนะครับ เรามีลำโพงอยู่สองตัว สังเกตว่าผมทำเสร็จแล้วก็เป็น เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นะครับ เอส หนึ่ง คือลำโพงตัวที่หนึ่ง เอส สอง คือลำโพงตัวที่สอง ลำโพงทั้งสองตัวนี้นะครับ ได้ติดตั้งอยู่บนฝ้าเพดานเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยสายใส่ท่อลงมาที่บล็อกเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราใส่ซ็อกเก็ตนะครับ ซ็อกเก็ตเนี่ยก็อยู่ในชุดติดตั้งเหมือนกันอยู่ในกล่องนะครับ เราใส่ไปเป็นคู่นะครับ ก็คือคู่ซ้ายกับคู่ขวา ใส่ให้ถูกข้างนะครับ ติดกันนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นสายไฟ สายไฟเนี่ยจะเป็นตัวจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องเล่นนะครับ สายไฟเนี่ยที่ขึ้นมาจะมีอยู่สองเส้นนะ จะมีอยู่หนึ่งเส้นนะครับ แต่แยกเป็นสองตัวคือจะเป็น Line กับ neutral นะครับ L กับ N นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการใส่ซ็อกเก็ตเหมือนกับลำโพงเลยให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราเช็คความถูกต้องว่าเราเข้าหลวมไหม แน่นไหม หรือมีทองแดงหรือมีอะไรเนี่ยเป็นขุยเข้ามาไหมนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วต่อไปมาดูเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งบนผนัง ติดตั้งบนผนังนะครับ เราจะต้องทำการติดตัวนี้เข้าไปก่อน ตัวกรอบนะครับ ตัวนี้ตัวกรอบที่แนะนำในตอนแรกนะครับ ตัวกรอบเนี่ย ตอนติดตั้งเราต้องทำผนังตรงนี้ด้านขอบๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรียบซะก่อนนะครับ ค่อยวางตัวกรอบลงไป เพราะไม่เช่นนั้นนะครับ ถ้าตัวผนังเนี่ยโค้งงอหรือไม่ตรงเนี่ยตัวกรอบก็จะโค้งงอ เราจะติดตั้งตัวเครื่องเล่นไม่ได้นะครับ ตอนติดตั้งตัวกรอบนะครับ สังเกตว่าบล็อกฝั่งผนังจะมีช่อง น็อตมาให้นะครับ สองช่องนะครับ ตัวกรอบเนี่ยเราเอาตัวเขี้ยวนะครับ ที่มันจะมีตัวเขี้ยวตัวนี้นะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ ตัวเขี้ยวตัวนี้ ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีตัวเขี้ยวตัวนี้นะครับ ซ้ายขวา อย่าวางสลับกันนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ เครื่องจะกลับหัว ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ จากนั้น เราใช้น็อตนะครับ ที่มีที่แถมมาให้นะครับ ขันเข้าไปสองข้างให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงระหว่างขันนะครับ ก่อนติดตั้งตัวเครื่อง แนะนำว่าเราควรจะวางพายน้ำ นะครับ ให้เครื่องตรงที่สุด กรอบตรงที่สุด เพราะถ้ากรอบไม่ตรงเครื่องเล่นก็จะไม่ตรงนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราเตรียมอุปกรณ์สายเรียบร้อย กรอบเรียบร้อย ขันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบ ซ็อกเก็ตสายไฟเข้ากับตัวเครื่องเล่นนะครับ นี่คือตัวเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นนะครับ ด้านหลัง จะมีช่องประกอบซ็อกเก็ตอยู่นะครับ เวลาเราประกอบนะครับ เราดูสัญลักษณ์โลโก้ เรซนะครับ ต้องหันหน้า ขึ้นนะครับ อย่ากลับหัวแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้หรือเราดูส่วนของตัว power ก็ได้ครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัว micro ยู เอส บี ปุ่มพักหน้าจอแล้วก็ micro เอส ดี card นะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการประกอบซ็อกเก็ตนะครับ วิธีประกอบซ็อกเก็ต เมื่อเราเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าตรงนี้คือสายไฟนะครับ ตัวนี้คือสายลำโพง ตัวเครื่องเล่นนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว L N ตัวนี้จะเป็น speaker นะครับ L คือสาย line N คือ neutral speaker ก็คือซ้ายขวานะครับ ที่เราเข้าเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เราเข้าเนี่ยครับ เราเข้าให้ถูกนะครับว่าเส้นไหนนะครับ เป็นเส้น L เป็นเส้นไฟ เส้นไหนเป็นเส้น N neutral นะครับ จากนั้นเราก็ทำการประกอบลงไปเลยครับ วิธีประกอบนะครับ ก็ใส่เข้าไป กดลงไปเลยครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดู จะเป็นซ้ายสุดกับขวาสุดนะครับ ไม่ให้สับสน ตรงกลางเราไม่ต้องสนใจ เพราะเราใช้แค่ ลำโพงกับไฟเท่านั้นเอง จากนั้นนะครับ หลังจากเราประกอบเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราดูสัญลักษณ์ โลโก้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวยี่ห้อเรซ ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราทำการเก็บสาย กดสายเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ จากนั้นเรากดไปตรงๆนะครับ ตรงๆเลย แล้วเรากดลงเพื่อให้เขี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ด้านล่างทำการล็อกตัวเครื่องไว้ แค่นี้ครับ เป็นอันจบนะครับ หัวข้อตอนนี้นะครับจะเป็นหัวข้อของการเปิดปิดเครื่องและพักหน้าจอที่ถูกวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวเครื่องข้างบนนะครับจะมี ปุ่มสไลด์นะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็น ปุ่มพักหน้าจอ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ เรา เปิดสไลด์จากขวามาซ้ายได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการเปิดเครื่องนะครับ จากที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ เปิดฟังเพลงแล้วต้องการจะพักหน้าจอเพื่อ save พลังงานนะครับ save หน้าจอนะครับ ประหยัดค่าไฟนะครับ เรากดปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ จะเข้าสู่โหมดพักหน้าจอเป็น Screen Saver Mode นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการกลับมาสู่หน้าจอเมนูหลักเหมือนเดิม ก็กดอีกหนึ่งทีด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะกลับเข้ามาสู่เมนูหลักด้านล่างนะครับ ต่อไปจะเป็นของการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องก็เหมือนตอนแรกเลยก็คือทำกลับกันนะครับ สไลด์ปุ่มด้านบนนะครับ ด้านขวามือ ตอนแรกจากซ้ายมาขวา อันนี้จะคือจากขวามาซ้ายนะครับ หัวข้อต่อจากนี้นะครับ จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวเครื่องเล่นกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับ เริ่มต้นนะครับจากหน้าจอ Home นะครับ เราคลิกไปที่ตัวแท็บบลูทูธนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าจะขึ้นว่าเป็น Bluetooth Name นะครับ ขึ้นว่า บี จี เอ็ม ศูนย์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  นะครับ แล้วก็ Bluetooth Code หนึ่งสองสามสี่ นะครับ เมื่อเราเห็นแล้วอันดับแรกเราต้องเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ เลือกตรงเมนู Bluetooth นะครับ เปิดการตั้งค่า Bluetooth นะครับ ให้ search หานะครับ จะมีคำว่า บี จี เอ็ม ศูนย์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  ขึ้นนะครับ ให้เรา คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเครื่องโทรศัพท์นะครับ จะถามหาพิน เราดูที่หน้าจอ display ได้เลย มันจะมีคำว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เราทำการใส่เข้าไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คลิกจับคู่นะครับ หลังจากจับคู่เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ ในบนโทรศัพท์นะครับ หัวข้อจากนี้นะครับจะเป็นวิธีการ ตั้งชื่อ Bluetooth Name นะครับ ให้กับตัวเครื่องเล่น แล้วก็ Bluetooth Code Password รหัสผ่านให้กับตัวเครื่องเล่นนะครับ อันดับแรกจากหน้าจอ Home นะครับ เราเข้าไปที่ตัว Bluetooth ก่อนนะครับ ลองดูนะครับว่าตอนนี้เป็นอะไร ตอนนี้ Bluetooth Name จะเป็น ศูนย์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  แล้วก็โค้ด หนึ่งสองสามสี่ มันมาจากโรงงานนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เราเข้าไปที่ Setting นะครับ จากนั้นคลิกโอเค เราเลื่อนแท็บนะครับ ไปที่เขียนว่าเป็น Bluetooth Code กับ Bluetooth Name นะครับ เราจะเห็นคำว่าเป็น Bluetooth Name นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะให้เราใส่ตัวเลขนะครับสี่พินนะครับ เราก็ใส่ไปเลยว่าต้องการเป็นเลขอะไรที่เราจำได้ง่ายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะใช้เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น Bluetooth Name จากนั้นนะครับเราคลิก Save ครับ ถัดมานะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น Password หรือ Bluetooth Code นะครับ คลิกไปที่แท็บ Bluetooth Code นะครับ เหมือนกันครับ สี่พินเหมือนกัน ให้เราใส่แบบที่เราจำได้ง่ายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะใช้เป็น หนึ่ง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  หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็คลิก Save นะครับ แล้วก็คลิกตัว Back ออกมานะครับ เข้ามาสู่หน้าจอ Home จากนั้นเราก็ตรวจสอบนะครับว่าที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้ทั้ง Bluetooth Name แล้วก็ Bluetooth Code เนี่ย เปลี่ยนให้หรือยังเข้าไปที่แท็บ Bluetooth อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ หน้าจอตอนนี้ Bluetooth Name เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะเป็น บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ Bluetooth Code หนึ่ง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  จากนี้เวลาที่เราเอง Connect เชื่อมต่อนะครับกับเครื่องเล่น เราก็ต้องใช้ Bluetooth Name แล้วก็รหัสผ่านของตัวนี้นะครับ ถึงจะเชื่อมต่อเครื่องเล่นภายในห้องนี้ได้ครับ หัวข้อจากนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเปลี่ยนภาษาให้กับตัวเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่น Display ตัวนี้นะครับจะมีอยู่แค่สองภาษานะครับ ก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาให้เมนูนะครับ อันดับแรกจากหน้า Home เราคลิกไปที่ Setting นะครับ คลิกโอเคครับ ตอนนี้นะครับแท็บจะอยู่ที่คำว่า Language นะครับ จะ default ไว้ที่ตัวภาษาอังกฤษนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ เราก็คลิกไปทางขวานะครับ จะขึ้นเป็นภาษาจีนแล้วนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คลิกกลับไปทางซ้ายนะครับ เท่านี้นะครับ หัวข้อต่อจากนี้นะครับ จะเป็นวิธีการเล่นไฟล์เพลง แล้วก็ไฟล์วิดีโอนะครับ เอ็ม พี โฟร์ ให้กับตัวเครื่องเล่นนะครับ เริ่มแรกเราจะเริ่มจากการเล่นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเพลง เอ็ม พี สาม นะครับ เราต้องมีไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ซะก่อนนะครับ วิธีการเล่นก็คือเราต้องก๊อปเพลงนะครับ ใส่ micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใต้เครื่องนะครับ จะมีช่องเสียบ micro เอส ดี card อยู่ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ จากหน้าจอ Home เราแท็บตรงคำว่า Music นะครับ ในกรณีที่เราใส่เพลงเข้าไปนะครับ มันจะเล่นโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพลงจะเริ่มเล่นตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเพลงถัดไปนะครับ แล้วก็คลิกส่วนของตัว next ได้นะครับ เพลงถัดไปได้หรือจะหยุดนะครับ ได้เหมือนกัน หรือจะเลือกที่ตัวเพลงเลยก็ได้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการเล่นเพลง เอ็ม พี สาม นะครับ แบบนี้ ถัดมานะครับจะเป็นหัวข้อของการเล่นไฟล์วิดีโอ หลักการก็คล้ายๆกันกับเล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันดับแรกเราต้องมีไฟล์วิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ไว้ใน เอส ดี card ให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วเสียบเข้าไปใต้เครื่องเหมือนเดิม จากนั้นเราคลิกแท็บที่เป็นรูปฟิล์มหนังที่ขึ้นมาเป็นวิดีโอนะครับ นี่นะครับ ถ้าในเครื่องของเราใน เอส ดี card เนี่ยมีวิดีโออยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเล่นให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกเล่นเพลงถัดไปนะครับ ภาพถัดไปวิดีโอถัดไปได้เลย นี่คือวิธีการเล่นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม แล้วก็ไฟล์วิดีโอนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเราสามารถเลือกไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม แล้วก็ไฟล์วิดีโอเนี่ยผ่านโฟลเดอร์หรือผ่านแท็บไฟล์ได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเราคลิกไปที่แท็บไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นตัวคำว่า เอส ดี เอส ดี ก็คือ Micro เอส ดี card หรือ ยู เอส บี ที่เราเสียบเข้าไปใต้เครื่องนะครับ จากนั้นเราเลือกเข้าไปนะครับ ถ้าเราทำเป็นไฟล์ไว้เป็นไฟล์วิดีโอหรือเป็นไฟล์ music หรือไฟล์ทั้งหลายเนี่ยเราก็เลือกเข้าไปได้เลยแล้วก็กดเล่นนะครับ ก็เหมือนกันครับ ก็จะกลับเข้าไปเล่นไฟล์ที่เราต้องการจะเล่นได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ทั้งไฟล์เพลงแล้วก็ไฟล์วิดีโอเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือวิธีการเล่นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ ผ่านตัวเครื่องเล่นครับ สวัสดีครับ